ขอตั๋วหน่อยฮะ เยี่ยมเลย แต่นี่คืออะไร ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องนะ เอาไม่นะ ฉันทิ้งกระต่ายตัวนี้ของฉันไม่ได้ นึกออกแล้ว ฉันจะซ่อนมันไว้ใต้หมวกนี่แหละ ไม่มีใครเห็นแน่นอน ไอเดียของฉันมันเจ๋งไปเลยใช่ไหมะ ฝากหมาของเธอไว้กับฉัน เขาจะรอเธออยู่ที่นี่นะ คนต่อไป นี่ค่ะ ฉันไม่ได้ฝ่าฝืนกฎอะไรเลยนะ เรียบร้อย นั้นฉันจะเช็คก่อนว่าเธอมีสัตว์มาด้วยไหม ไม่มีใครหลอกเครื่องสแกนนี้ได้ มาดูกันเลย นี่มันอะไรกันเนี่ย กระต่ายงั้นเหรอ ห้ามขึ้นเครื่องนะ เห็นไหม อย่าเอามันไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะ มันจะมีความสุขที่นี่ ตอนนี้ก็เข้าไปได้แล้ว เศร้าจังเลย ฉันจะร้องไห้แล้ว ฉันคิดว่าฉันมีไอเดียแล้วล่ะ สวัสดี มีอะไรอยู่ใต้หมวกของนายไหมเนี่ย ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าฉันร่ายเวทมนต์นิดหน่อย พาสปอร์ตและก็ตั๋วจะปรากฏขึ้นมา โอ้ว้าว นายทำได้ยังไง มีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรงั้นก็เข้ามาเลย ขอบคุณฮะ ฉันชอบมายากลมากเลย ขึ้นเครื่องได้แล้วค่ะ ดูลึกลับจังเลยอะ เอ้ยไงสวัสดี อย่าซ่อนเลย ฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ แล้วมันคืออะไรอะ ดูเหมือนว่าเธอลืมเพื่อนของเธอไว้ทางเข้านะ รอแป๊บหนึ่งนะ แทนแทน ไม่จริงนะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ ด้วยความยินดี ตั๋วของคุณขึ้นเครื่องได้แล้วครับ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนดิ สวัสดีค่ะ ฉันมี flight นะ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันมีของขวัญให้เจ้าหนูนะ นี่ไง หนูน้อย อะไรนะทำไมเด็กหน้าเหมือนหมาเลยอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ย ขอโทษค่ะ เธอจะไม่ได้บิน ก็คงต้องตามนั้นแหละ เธอคิดได้ยังไงเนี่ย งั้นฉันจะเก็บของเล่นไว้เองแล้วกัน นี่ตั๋วค่ะ งั้นก็มาดูกันเรียบร้อย ไปได้แล้วไม่มีสัตว์ใช่ไหม งั้นก็เข้าไปได้ ขอบคุณ เดี๋ยวก่อนนะ เธอมีหนูตะเภาอยู่ในกระเป๋าเป้นะ นั่นไม่ได้นะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องเด็ดขาด เธอไม่เห็นสัญลักษณ์นี่เหรอ ออกไปจากแถวได้แล้ว โอ๊ยเซ็งจังเลย ไม่อนุญาตสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ แต่ฉันมีกบด้วยอะแล้วถ้าฉันซ่อนมันไว้ในหนังสือแบบนี้ล่ะ เป็นความคิดที่ดีเลย ดีนะฉันพกคัตเตอร์มาด้วยนะ ตอนนี้ฉันจะทำที่อยู่ให้เพื่อนตัวน้อยของฉัน เราจะได้บินไปด้วยกัน แบบนี้ล่ะ นี่ระวังด้วย โอ้โทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไงเจ้ากบน้อย เธอชอบไอเดียของฉันไหมล่ะ นั่งอยู่อย่างนี้เงียบๆนะ ห้ามขยับ สวัสดีค่ะ นี่ตั๋วของฉัน
Okay.
เรียบร้อย แต่ทุกคนต้องถูกเช็คนะ โอ้ใช่ ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย เธอขึ้นเครื่องได้แล้ว เดินทางโดยสวัสดิภาพ โอ๊ย ไม่มีใครเห็นนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ เจ๋งเลย ไอเดียของฉันได้ผล โอ้เครื่องกำลังขึ้นแล้ว แน่นอน
Awesome!
และกบของฉันด้วย ออกมาได้แล้วเพื่อนรัก ดีมากเลย มีกบอยู่บนเครื่อง อะไรกันเนี่ย เอามันออกไปจากฉันเดี๋ยวนี้ ตั๋วค่ะ เป็นยังไงบ้างเพื่อนรัก เรียบร้อย เธอเอานกแก้วมาด้วยเหรอ มันไปกับเธอไม่ได้นะ มันต้องอยู่กับฉันจนกว่าเธอจะกลับมานะ ได้ไงอะเซ็งสุดๆเลย ไหนได้ยินไหม ห้ามสัตว์เลี้ยงขึ้นนะ แล้วกิ้งก่าของเราล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อ ใช่แล้ว อะไรอะออกตามนั้น เรียบร้อยมีอะไรอีกไหมฮะ ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ แน่นอน เดินทางปลอดภัย ฉันซ่อนน้องไว้ใต้ผ้าห่มแล้ว ไม่มีใครเห็นแน่นอน เจ๋ง สวัสดี เขาตกบันไดนะเขาก็เลยไม่สามารถเดินได้ โอ้เสียใจด้วยนะ แต่ก่อนอื่นฉันขอตั๋วพวกเธอได้ไหม ได้เลยแน่นอนฉันรีบไปเลย เดี๋ยวนะ ขอหาแป๊บหนึ่ง นี่ไง เอ้ย อะไรกันเนี่ยจั๊กจี้จังเลยอะกิ้งก่ากำลังเดินบนตัวฉัน ฉันกลัวว่าฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันทนไม่ไหวแล้ว นี่ใจเย็นๆนะเขากำลังดูอยู่ เกิดอะไรขึ้นเนอะเปิดให้ฉันดูเดี๋ยวนี้ พวกเธอมีกิ้งก่ามาด้วย มันไปกับพวกเธอไม่ได้นะ
Okay.
ใช่รู้แล้ว งั้นไปก่อนนะ ไหนบอกว่าเขาเดินไม่ได้ยังไงล่ะ
Ciao.
ดูเหมือนว่าเขาจะเดินได้แล้ว นี่หลอกกันเหรอ พวกหลอกลวง เดี๋ยวเรามีกฎห้ามสัตว์เลี้ยง ให้ตายเถอะ ฉันยังเอาชินชิล่าไปด้วยนี่ ฝากมันไว้ที่นี่ มันบินไปด้วยไม่ได้นะ ทำไมทุกคนชอบฝ่าฝืนกฎกันนะ ตอนนี้ก็เข้าได้แล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ฉันจะทำยังไงกันดี ฉันไม่อยากบินด้วยไม่มีเพื่อนรักของฉันนี่ ฉันนึกไอเดียออกแล้ว ถอดเสื้อกั๊กตกปลาออก แล้วฉันจะงอหมวกปานามา และทำสายจูงจากคันเบ็ด จากนั้นจะใส่แว่นสำหรับคนตาบอดด้วย และสิ่งที่สำคัญฉันจะแก้ไขรูปภาพในพาสปอร์ตของฉันให้เนียนที่สุด เรียบร้อย และนี่คือสาวตาบอดและก็สุนัขนำทางของเธอ ฉันคือปรมาจารย์แห่งการแปลงโฉม เครื่องบินของฉันอยู่ไหนนะ
โอ้เดี๋ยวก่อน ไปไหน โอ้เธอตาบอดเหรอ แล้วเธอมีตั๋วไหม
แน่นอนรับไปสิ
เดี๋ยวเอามาดูก่อนนะ อ๋อดูเหมือนทุกอย่างจะถูกต้องแล้ว ใช่แล้ว ขอบคุณนะเรียบร้อย เข้ามาได้เลย
โอ้ไม่นะ หยุดนะ
ได้ไงอะเธอตาบอดไม่ใช่เหรอ
เออหยุดนะ ฉันพูดกับเธอนะ ทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ พอเลย
หลอกกันอีกแล้วเหรอ ออกไปจากสนามบินเดี๋ยวนี้เลย
โอ้ก็ได้
นี่ฮะ งั้นฉันขอเช็คตัวจริงก่อนนะ โอ้โห อะไรกันเนี่ย นี่มันใช่เลย สวยจัง นี่แหละสาวในฝันของฉัน โอ้โห ใช่เลย
สวัสดี
สวัสดีฮะ
ขอฉันเข้าไปได้ไหมะ
โอ้แน่นอน ไม่มีปัญหา
ขอบคุณ เดินทางปลอดภัยนะคะ โอ้ว้าว ในที่สุดฉันก็อยู่บนเครื่องแล้ว
โว้อะไรกันเนี่ย
อะไร ช่างเถอะ ฉันอยู่บนเครื่องแล้วล่ะ เพราะงั้นฉันสามารถเอาสัตว์เลี้ยงของฉันออกมาได้แล้ว
โอ้พระเจ้า นี่มันอะไรกันเนี่ย แฮมสเตอร์เหรอ โอ้ คนหลอกลวง
ฉันดีใจจังเลยที่พวกเธอได้มาบินกับฉันน่ะ
เดินทางในสวัสดิภาพฮะ
ฉันมาสายหรือเปล่า นี่ตั๋วของฉัน
ไม่ยังไม่สาย เอกสารเรียบร้อยดี เออ แล้วเธอมีอะไรมาด้วยนะ ฉันเกรงว่าลูกแมวจะบินด้วยไม่ได้นะ เรามีกฎนะรู้ไหม ห้ามนำสัตว์เลี้ยงขึ้นเครื่องบิน
เซ็งจังเลย ฉันรู้แล้ว ขอดูหน้านายชัดๆหน่อยสิ สูงขึ้น มองลง
เธอกำลังทำอะไรนะ
นายดูหล่อมากเลย ฉันขอถ่ายรูปด้วยได้มะ ฉันกำลังหาในแบบนะ
ฉันเหรอ แน่นอนนั้นขอปรับเนคไทหน่อยนะ ฉันพร้อมแล้ว
สุดยอด 3 2 1 ไปกันเลย
โอ้ยแสงแฟลชแสบตาจังเลยอะ
ใช่ ตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นแล้ว ฉันซ่อนลูกแมวไว้ในกระเป๋ากล้องเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้เราก็จะได้บินไปด้วยกันแล้วล่ะเจ้าแมวน้อย
Awesome!
ใช่เลย อันนี้ให้คุณงั้นก็ไปก่อนนะแล้วเจอกัน เร็วเข้าเรากำลังจะบินแล้ว ฉันทำสำเร็จแล้วเธออยู่ในนั้นใช่ไหมแมวน้อยฉันมีความสุขจังเลย เห็นมะดูสิเรากำลังจะบินกันแล้ว
ในที่สุดฉันก็กลับมามองเห็นแล้ว อะไรอะแล้วลูกแมวอยู่ไหนเนี่ย เธอทำอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนเธอหยุดนะ โอ้ช่างเถอะ
เดี๋ยวเราซื้อของมาฝากนะ
ทวิกซ์แค่อันเดียวเองเหรอ น้อยจัง ช่างเถอะก็ยังดีกว่าไม่ได้เลย อย่างน้อยก็ได้กิน ดูเหมือนจะหิวมากๆเลยนะ นี่ระวังหน่อยสิ เธอโยนเข้าหน้าฉันจังๆเลย และฉันจะทำอีกครั้งถ้าเธอมายุ่งกับฉันอีก ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ ดูนะ
ฉันกลัว วางรถไฟฟ้าลงนะ
ใจเย็นนะ ฉันก็แค่ต้องการตัดเจ้าทวิกซ์นี่ ระวังหน่อยสิเศษผงมันปลิวว่อนเลย โอเค ฉันจะเสร็จแล้ว ท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตัดชิ้นสุดท้าย ตอนนี้การกินช็อกโกแลตก็ง่ายขึ้น เธอทำเราเลอะหมดเลย ดูสิ โอ้โทษทีมันเป็นอุบัติเหตุนะ ดูสิว่าฉันทำออกมาแจ่มขนาดไหน รู้สึกเหมือนมีช็อกโกแลตเพิ่มขึ้นเลย ก่อนหน้านี้มีแค่2ชิ้น แต่ตอนนี้มีเป็น10เลย เจ๋ง
อ๋อ ฉันไม่อยากให้ทวิสต์หมดเลย มันเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ถึงเวลาฉันกินแล้ว มีหลายห่อเลย ต้องเอาห่อออกก่อน ทำดีมาก ขอบคุณ ตอนนี้ฉันก็กินทั้งหมดพร้อมกันได้ทีเดียว และไม่มีอะไรหยุดฉันได้ อร่อยจัง ดีนะที่ฉันยังมีอีกหลายแท่งเลย ได้แล้ว แต่ทำไมเธอต้องใช้ขวดนมด้วยล่ะ โอ๊ยหัวฉัน ทำไมพวกเธอทิ้งขยะใส่ฉันอยู่นั่นแหละ โทษที แต่ฉันต้องทำนมช็อกโกแลตน่ะ ดูเหมือนว่ามันจะได้ผลด้วย และฉันก็มั่นใจว่าทวิสจะอร่อยยิ่งขึ้น โอ้ใช่ เข้ากันสุดๆเลย ฉันก็อยากลองบ้าง ครั้งหน้านะ ตอนนี้ตาฉันแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงกับกองช็อกโกแลตนี้ ก่อนอื่นเป่าห่อออกไปก่อน ว้าว เธอทำได้ยังไงน่ะ เจ๋ง ตอนนี้ก็มาสร้างป้อมปราการกัน เพื่อที่จะสร้างมันฉันต้องใช้ที่ฉาบและซีเมนต์หวานๆ และนั่นก็คือนูเทลล่า โอ้ให้ตายมันหอมมากเลย ฉันมั่นใจว่ามันจะทำให้ทวิกซ์ติดกันได้ดี ดูสิ มันช่วยยึดทวิกซ์ให้ติดกัน เหลือแค่ชิ้นเดียวแล้ว ชิ้นสุดท้าย เรียบร้อย เยี่ยม เป็นตึกที่สูงมากเลย แต่เราจะพลาดได้ยังไงล่ะ
ทำไมตึกของฉันถึงสั่นนะ พวกเธอทำอะไรนะ มันจะถล่มแล้วนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะพวกเธอ โอ้ไม่นะ เอาดูเหมือนว่าพวกเราน่าจะฟังเธอนะ ฉันจะเอาคืนพวกเธอ โทษทีเราไม่ได้ตั้งใจนะ ดีนะที่ฉันใส่หมวกก็เลยไม่บาดเจ็บ ว้าวเยลลี่ลูกตาเยอะจัง ฉันคงพูดแบบเดียวกันไม่ได้ เพราะฉันมีแค่อันเดียวเอง บางคนก็ได้น้อยที่สุดอีกแล้ว หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะ ไม่มีอะไรตลกสักหน่อย ฉันก็แค่ล้อเล่น แต่เธอไม่ควรมายุ่งกับหน้าของฉันเลย มาดูกันว่าเธอชอบเกมสยองขวัญนี้ไหม ฉันว่ามันดูสยองขวัญนิดหน่อยนะ นี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นตาของเธอเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว น่ากลัวใช่ไหมล่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงโยนลูกตามาให้ฉัน อ๋อดูเหมือนว่าการแกล้งของฉันจะเลยเถิดไปแล้ว ช่วยฉันทีมันติดคอ ถึงเวลาอาหารเช้าแล้ว ช็อกโกแลตบอลพวกนี้มันอร่อยจัง อีลูกตา ดีนะที่มันเป็นแค่การแกล้งเล่น ฉันตกใจแทบแย่เลย แต่ก็นะ นี่มันอร่อยจัง เธอต้องชอบมันแน่ๆ แย่จังที่มันหมดแล้ว งั้นก็ตาฉันแล้วสินะ หวังว่าฉันจะชอบเหมือนกัน โอ้ใช่ อร่อยจัง ฉันชอบเยลลี่ นี่มือของพวกเธอ นี่มันจานของฉันนะ ตาทั้ง100 อันเป็นของฉัน ทั้งนุ่มทั้งอร่อยสุดๆ เยี่ยม ฉันชอบมากๆเลย เธอแบ่งฉันบ้างสิ เธอมีตั้งหลายอันนะ
No.
ใช่ ให้พวกเราคนละอันก็พอ โทษทีแต่ฉันไม่เหลือแล้ว สายไป ช้าไป ฉันรู้สึกแปลกๆอะ ฮะ นี่มันอะไรกัน ให้ตายเกิดอะไรขึ้นบนหน้าของฉันเนี่ย ดูเหมือนว่าเธอกินมากเกินไปนะ แค่อันเดียวเองเหรอ ดูสิ เธอเคยเห็นมันฝรั่งทอดกรอบเป็นร้อยห่อแบบนี้ไหม ฉันว่าบางคนก็ไม่โชคดีเท่าไหร่นะ ใช่เลย ฉันหยิบมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เธอกำลังคิดจะทำอะไรนะ ฉันต้องการแว่นขยาย มันจะช่วยให้ฉันได้กินสักที เย้ ฉันหยิบมันขึ้นมาได้แล้ว ฉันจะดื่มด่ำรสชาติของมันให้นานที่สุด ดูเหมือนว่ามันจะหมดแล้ว เร็วจัง ยิ่งดีเลย ตอนนี้ก็ตาฉัน ฝาปิดแน่นจังเลย ฉันเปิดมันไม่ได้อะ เร็วเข้า เปิดสิ ดูเหมือนว่าใครสักคนต้องทนหิว แต่ฉันไม่เห็นด้วยนะ ฉันจะเปิดมันให้ได้ ดูสิ ฉันทำได้ เธอโยนมันขึ้นไปเพื่อ โชว์ให้พวกเธอดูว่าฉันทำอะไรได้ ว้าวปรบมือเลยเยี่ยมมาก แน่นอน ฉันเป็นปรมาจารย์ด้านการกินมันฝรั่งทอดกรอบอยู่แล้ว โอ๊ยหัวฉัน ฉันเห็นดาวเต็มไปหมดเลย เธอน่าจะฝึกฝนมากกว่านี้นะ เธอก็เป็นแบบนี้ตลอด ช่างเถอะ ปล่อยเธอพักไป ฉันจะกินขนมของฉันแล้ว เราเป็นเพื่อนกันนะจำได้ไหม แบ่งฉันด้วยสิ ฉันหมายถึงขนมไม่ใช่กระป๋อง โทษที ฉันไม่ได้ยินที่เธอพูดเลย อ๋อ ดูเหมือนจะผิดที่ผิดเวลา อร่อยจัง ฉันหยุดไม่ได้เลย ระวัง ถ้าเกิดจะปาโดนฉันแล้วนะ งั้นฉันจะทนอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว โอ้ยเจ็บจัง ฉันนี่โชคดีสุดๆ อย่าเพิ่งด่วนสรุปไป เธอสมควรได้รับมันแล้วล่ะ บล็อกโคลีถามจริง ส่วนฉันได้เมล็ดแทนที่จะเป็นผัก แล้วฉันต้องทำยังไงกับมัน ฉันไม่รู้เลย ก็แค่ต้องกินมันมั้ง มันเหนียวเกินที่จะเคี้ยวได้อะ เธอกำลังทำอะไรนะ ฉันว่าเราจะไปปลูกมัน หยุดโยนดินใส่พวกเราได้แล้ว พอได้แล้ว ฉันต้องขุดลงไปลึกๆ ไม่งั้นมันจะปลูกไม่ได้ แต่เพราะเธอตอนนี้เราเหมือนกำลังอยู่ใต้ดิน และเมล็ดพันธุ์ของฉันด้วย เธอคิดจริงๆเหรอว่ามันจะมีอะไรงอกออกมา เดี๋ยวเราก็ได้รู้ แต่ตอนนี้เธอกินผักได้แล้ว อิวเหม็นเขียวสุดๆ ฉันเกลียดผัก มันไม่มีรสชาติเลย ยังดีนะที่ฉันได้จานไม่ใหญ่มาก ฉันหวังว่าฉันจะเอาอยู่ และฉันต้องดื่มโค้กตามด่วน เร็วเข้า เอากระป๋องมาให้ฉัน ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ มันต้องการความชุ่มชื่น แล้วมันช่วยไหม ช่วยสิ มันกำลังงอกออกมา เป็นไปได้ยังไง เจ๋ง งั้นก็ลองกินสิ กินให้อร่อยนะ ก็ถ้าฉันรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้ ฉันคงไม่ปลูกมันตั้งแต่แรก ฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย ไม่ชอบเลย โอ้ให้ตาย และหน้าเธอเลอะดินไปหมดเลย แต่ฉันทำมันสำเร็จแล้ว ตาเธอ ฉันว่า ฉันมีวิธีที่จะกินมันให้หมดแล้ว ดูสิ มีนกบินมา เชื่อไปได้ยังไง พวกโง่ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ฉันจะทำเป็นว่าฉันกินหมดแล้ว แต่จริงๆ ฉันจะโยนมันทิ้งไปต่างหาก เธอคิดว่าเธอจะหลอกฉันได้เหรอ ไม่มีทาง ฉันจะคอยรับมันไว้และเอามันกลับมาคืน ฉันกินหมดแล้ว เหลือแค่ชิ้นเดียว แล้วที่เหลือล่ะ ฉันเก็บมันไว้ให้เธอเลยนะ ไม่ต้องขอบคุณฉันก็ได้ ก็ดูเหมือนว่าแผนของฉันจะล้มเหลว กินก็ได้ หยุดเบี่ยงเบนความสนใจได้แล้วกินซะ ลูกกวาดสกิตเทิลเยี่ยม ไม่ใช่ทุกคนที่ได้จานใหญ่นะ ฟังดูน่าเศร้าและใช่ ฉันได้ลูกกวาดแค่เม็ดเดียว ขี้แพ้ หัวเราะที่หลังดังกว่ายะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง เธอเอาโทรศัพท์มาทำไม เดี๋ยวเธอก็ได้รู้ ฉันจะขยายลูกกวาดของฉันนิดหน่อย ว้าว ไม่รู้มาก่อนเลยว่าทำแบบนี้ได้ด้วย มันก็ยังมีลูกกวาดแค่ชิ้นเดียว แต่เป็นชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลย เยี่ยม ว้าว ฉันก็คงไม่ปฏิเสธลูกกวาดนั้นเหมือนกัน ทำดีมาก ใช่ ฉันผ่าน challenge แล้ว เร็วเข้า ฉันมีวิธีดีๆเหมือนกัน ฉันจะรับลูกกวาดด้วยปากของฉัน ว้ายพลาด ช่างมันเถอะ ฉันยังไม่ยอมแพ้ และฉันมีแผนที่ดีกว่านั้น หยุดได้แล้ว พวกนี้เป็นลูกกวาดของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว จะเริ่มด้วยสีอะไรดีนะ มันมีเยอะแยะไปหมดเลย กินอันนี้หรืออันนี้ดี ฮะ นึกออกแล้ว นั่นคืออะไรนะฉันไม่เข้าใจเลย แต่เธอต้องมีแผนอะไรสักอย่างแน่ๆ นี่มันคือการจับฉลาก และมันจะบอกฉันว่าต้องเลือกอะไร มันมีลูกกวาดสีส้มอยู่ข้างใน หมายความว่ายังไงนะ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าต้องเลือกสีไหน ฉันจะเลือกสีส้ม แล้วรสชาติเป็นยังไงล่ะ เธอชอบไหม สุดๆ ตอนนี้ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันจะกินให้หมดทุกสีเลย งั้นฉันก็ขอจับฉลากด้วยสิ ว้าว ดูสิมันมีอะไร ว้าว เธอได้รางวัลใหญ่เลย ฉันฝันถึงลูกกวาดใหญ่ๆแบบนี้มาตลอด และในที่สุดความฝันของฉันก็เป็นจริง อร่อยมาก ดูสิ แถมยังมีลูกกวาดข้างในด้วย มาแบ่งกันไหม
Please.
เป็นความคิดที่ดี เอาสิ กินเลย ขอบคุณนะ อร่อย ใครมาเคาะประตูนะ เดี๋ยวฉันไปเปิดเอง สวัสดีไง นี่เงินค่ะ นี่คือออเดอร์ของคุณ โอ้กล่องหนักจัง ฮะเธอสั่งอะไรไปเหรอ อ๋อมาดูกัน ในนี้มีสิ่งที่ฉันสร้างเตียงในฝัน ว้าว เป็นไม้ชิ้นใหญ่มาก วางไว้บนพื้นดีกว่า
เธอทำอะไรนะ โอ้เธอเพิ่งตกลงไปในกอง เยี่ยมไม้ละแนง โอ้ชิ้นใหญ่มาก เกือบเสร็จแล้ว และแน่นอนเครื่องมือ อ๋อเจ็บจัง งั้นเอากล่องออกไปดีกว่ามันขวางทาง เธอจะทำอะไรอีก ช่างน้อยแมรี่เริ่มทำงาน แล้วจะมาต่อมันแบบนี้และแบบนี้ ออกมาดูดีนี่ มันจะออกมาสวยงามเร็วๆนี้ ใช่ฉันเกิดมาเพื่อสร้าง เย้เตียงสองชั้นฉันฝันแบบนี้มาตลอดเลย ว้าวเตียงของเธอดีกว่าของฉันอีก
Bingo!
ปิ๊งไอเดียตอนนี้ของฉันต้องดีกว่า ซื้อเลยใช่ตอนนี้ก็รอเดลิเวอรี่มันมาแล้ว ไงทุกคนนี่สำหรับเธอ เอาเข้ามาเลย
วางให้ดีๆ
ว้าว สวยจัง แน่นอน
ต่อเตียงเสร็จแล้วต่อด้วยตกแต่งนิดหน่อย และเพิ่มไฟ รูปน่ารักน่ารักทำให้มีความสุข และตอนนี้ก็มาเปิดมันกัน ใช่มันออกมาดูดีมาก
ว้าว เช็ดน้ำลายหน่อยเพื่อนบ้าน งั้นใครมีเตียงที่สวยที่สุดกันนะ โอ้ มันเจ็บ แต่เพื่อนบ้านทำอะไรอยู่นะ ห้ามแอบดูจ้า แล้วฉันจะทำอะไรดี ปิ๊งไอเดีย ฉันจะไปหาของตกแต่งจากทุกที่ เช่นผ้าม่านพวกนี้เหมาะมากเลย และผ้าคลุมโต๊ะนี้ก็เหมาะ ถึงแม้ฉันจะไม่มีเงินมากแต่ฉันก็มีจินตนาการ เยี่ยมออกมาดูดีไม่น้อยไปกว่าของเจนนิเฟอร์เลย โอ้ย แมรี่ทำไมเธอถึงโยนอุปกรณ์ไปมาแบบนี้ เธอไปเอาผ้าม่านสวยๆมาจากไหนกัน ตอนนี้ผ้าคลุมโต๊ะจะออกมาเป็นอะไรที่สนุกสนุก ว้าวมันเป็นเปลที่ยอดเยี่ยมเลย แถมยังสบายอีกด้วย ไงเพื่อนบ้านเป็นไงบ้าง เบื่อจัง ปิ๊งไอเดีย ฉันจะออเดอร์อะไรเจ๋งๆ แมรี่ต้องอิจฉาแน่ๆค่ะกำลังจะไปเปิด สวัสดี ออเดอร์ของคุณมาแล้ว ติดตั้งเลย ตรงนี้และตรงนี้ ได้เลยฮะ ติดลำโพง2ตัว อีกอย่างก็คือไฟ ให้บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ ทุกอย่างพร้อมแล้ว ไม่ต้องทอนค่ะ ขอบคุณ บ๊ายบาย ฉันกำลังรอพวกเธอที่ปาร์ตี้ของฉัน ไงสาวๆ ดูบ้านฉันสิสวยไหม ว้าว เยี่ยมไปเลยเจนนิเฟอร์ นี่มันสบายสุดๆเลย เรากำลังมีปาร์ตี้ส่วนตัวห้ามคนนอกเข้า งั้นก็ถึงเวลาสนุกแล้ว โอ้ฉันว่าฉันมีความคิดดีๆแล้ว มันลงมือกัน งั้นก็ ผ้าคลุมโต๊ะ ตามด้วยจานชาม และเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของฉัน เธอกำลังทำอะไรอยู่ มาเปิดเพลงให้ดังขึ้นดีกว่าอ๋อนี่มันอะไรกัน เป็นยังไงบ้างล่ะแมรี่ พอกันที ถึงเวลามาตรการจริงจังแล้ว ยามคะหนูอยากร้องเรียนเกี่ยวกับเสียงดังในห้อง โอ้นั่นสำหรับฉัน สวัสดี มีปัญหาอะไร มากับหนูสิคะ หนูจะแสดงให้ดู พวกเขาอยู่นี่ เสียงดังมากๆเลย เดี๋ยวเรามาแก้ปัญหากัน เกิดอะไรตรงนี้ นี่คุณคือใคร มีคำร้องเรียนเกี่ยวกับพวกเธอ ฉันรู้ว่าต้องแก้ปัญหายังไง รับไว้สิ งั้นก็เยี่ยม ฉันว่าฉันพร้อมปิดหูปิดตา ไปก่อนนะ นี่มันอะไรกัน อ๋อ ฉันมีความคิดอย่างอื่น ฉันมีอะไรนะ ลูกโลกเจ๋งๆนี่ และตอนนี้เรากำลังจะทำบางอย่างที่น่าสนใจ ฉันมั่นใจว่าเจนนิเฟอร์ต้องอิจฉาสุดๆ เยี่ยม และเราก็แปะด้วยกาวบนลูกโลก ว้าว นี่เป็นลูกบอลดิสโก้ที่เจ๋งไปเลย ตอนนี้บรรยากาศแบบปาร์ตี้ก็อยู่กับฉันแล้ว เย้ ส่วนซีดีที่เหลือเราจะตกแต่งไว้ที่ผนัง เยี่ยม ห้องของฉันวิบวับมากๆเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลาของเสียงเพลง ฉันขอสนุกหน่อย มันจะเสียงดังนิดนึงนะ เกิดอะไรขึ้น โอ้ว้าว ไปหาแมรี่กันเถอะ ไง เรามาหามาดูว่าเธอมีอะไรที่นี่ มันเจ๋งมากเลย จะทำอะไรอีกดีนะ อ๋อเป็นไอเดีย มีกล่องเจ๋งๆอยู่นี่ และหลอดไฟพวกนี้มันก็เจ๋งมาก และตอนนี้ฉันก็ต้องการสายไฟ เยี่ยม ไฟสวยๆตอนนี้ก็พร้อมแล้ว แค่ต้องเอามาตกแต่งไว้รอบๆ เธอจะทำอะไรนะ เย้ น่าดูสุดๆ มันเจ๋งมากเลย ฉันรักบ้านของฉัน พอกันที พนักงานเหรอคะ มาเร็วๆค่ะ
Okay.
ฉันต้องการทุกอย่างที่ส่องสว่างได้ ไม่ให้น้อยหน้าไปกว่าเพื่อนบ้านของฉัน ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ
เยี่ยม มันทำงาน
Thank you.
นี่สำหรับคุณ
ขอบคุณมาก
ว้าว สวยจัง สวยกว่าของเธอใช่ไหม
โอ้มันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่นะ ไฟไหม้ เราต้องใช้ถังดับเพลิง เราจะต้องดับไฟกัน ไม่ต้องห่วงนะเจนนิเฟอร์ ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมแล้ว
ฮะ เรียบร้อย
แต่บ้านของฉัน พังหมดเลย
เสียใจด้วยนะเจนนิเฟอร์ แต่เธอมาอยู่ที่บ้านของฉันได้นะ
ก็ได้ไปบ้านของเธอกัน ที่นี่มันเจ๋งมากเหมือนกันใช่ไหมใช่เลย นี่มารู้จักเพื่อนของฉันสิ